สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะทำขนมดอกโสนกันนะคะ เป็นขนมโบราณที่หาทานยากแล้วในปัจจุบันนะคะ วันนี้ได้ดอกโสนมาจากแมคโครนะคะ 2 ขีดกว่าๆ เราก็จะนำมาเด็ดก้านออก จากนั้นก็นำไปล้างผึ่งไว้ให้สะเด็ดน้ำนะคะ ต่อไปเราก็ขูดมะพร้าวทึนทึกวันนี้ใช้แค่ครึ่งลูกค่ะ พอขูดได้แล้วเราก็นำมาโรยเกลือ แล้วก็คลุกเกลือแบบนี้นะคะ แล้วนำไปนึ่ง 5 นาทีค่ะ จากนั้นก็พักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปเราจะไปทำแป้งนะคะ เราใช้แป้งข้าวเจ้านะคะ 1 ถ้วยตวง ค่อยๆใส่น้ำลงไปค่ะ น้ำบอกปริมาณไม่ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับการตวงแป้ง ค่อยๆหยอดลงไป อย่าให้แป้งแฉะนะคะ แค่ให้แป้งโดนน้ำให้ทั่วถึงค่ะ ถ้าแป้งโดนน้ำทั่วถึงมันก็จะจับกันเป็นเม็ดๆแบบนี้ค่ะ คนไปเรื่อยๆนะคะ คนไปเรื่อยๆ ลักษณะของแป้งที่มันโดนน้ำก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะนำแป้งส่วนนี้ไปกรอง ในตะแกรงแบบนี้นะคะ ค่อยๆลูบให้แป้งมันหล่นลงไปค่ะ เอาจนหมดเลยนะคะ ก็จะได้แป้งแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะนำซึ้งมาใส่ดอกโสนใส่ดอกโสนลงไปข้างล่างแบบนี้ ถ้าคนไหนมีซึ้งรูใหญ่ก็ใช้ผ้าขาวบางรองข้างล่างนะคะ จากนั้นเราก็จะเอาแป้งที่เราร่อนเมื่อกี้นะคะ ใส่ลงไป จากนั้นเราก็นำไปนึ่ง 15 นาทีค่ะ น้ำเดือด 15 นาทีนะคะ ช่วงที่เรารอให้แป้งสุกเราก็จะมาทำน้ำกะทิกันก่อนนะคะ ใส่กะทิไป 200 กรัมนะคะ ใส่น้ำตาลมะพร้าวไป 50 กรัม น้ำตาลทรายไป 150 กรัมค่ะ ใบเตย 3-4 ใบนะคะ เคี่ยวจนน้ำตาลละลายไม่ให้เดือดนะคะ ขอให้มีความร้อนแค่นั้นพอค่ะ พอได้ที่แล้วเราก็ไปแช่น้ำให้มันหายร้อนนะคะ พอหายร้อนเราเทใส่ภาชนะ จากนั้นก็ใส่ดอกมะลิลงไปค่ะ เดี๋ยวเรากลับไปดูแป้งกันต่อค่ะ พอแป้งครบ 15 นาทีเราก็เอาดอกโสนที่เหลือนะคะ โรยหน้าบนแป้งแบบนี้ค่ะ แล้วก็ปิดฝานึ่งต่ออีก 5 นาทีค่ะ พอแป้งของเราสุกดีเราก็นำมาเทใส่ถาดแบบนี้นะคะ ใส่ลงไปจากนั้นเราก็ขยี้ขยี้แป้งของเรานะคะ ไม่ให้เป็นก้อนค่ะ ค่อยๆขยี้นะคะ พอแป้งเริ่มกระจายตัวออกไปเราก็ตักน้ำกะทิมาราดลงไปค่ะ ราดลงไปแล้วเราก็คลุกๆไปเรื่อยๆนะคะ ลักษณะของขนมดอกโสนจะไม่ได้แฉะมากค่ะ จะนุ่มๆ เราก็เวลาเราคลุกๆเราก็ดูเองนะคะ กะเอาเองค่ะ จากนั้นชิมรสดูถ้าใครชอบหวานก็เอาน้ำตาลโรยได้ค่ะ ชอบหวานมากกว่านี้นะคะ เอาน้ำตาลทรายละเอียดโรยลงไปอีกค่ะ พอเราได้ที่แล้วเราก็นำมะพร้าวที่เรานึ่งไว้ตั้งแต่ตอนแรกคลุกลงไปค่ะ พอคลุกเสร็จก็จัดจานพร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ ชิมดูแล้วอร่อยมากๆ เมนูนี้หาทานยากมากๆค่ะ ลองทำกันดูนะคะ